ขั้นตอนเปลี่ยนยางกระบอก Cupdis ตัวอย่างก่อนเปลี่ยนขนาดไซส์ยาง กระบอก Cupdis ไซส์ เอ็ม เอ็ม แอล
วันนี้จะมาบอกวิธีการเปลี่ยนยาง Cupdis กันนะครับ อย่างแรกคือถอดหน้ากากออกก่อน โดยที่ยางตัวนี้ก็จะเป็นไซส์ M M L เราจะเปลี่ยนเป็น S M M นะครับ ต่อมาคือเราก็ถอดยางออก ยางออก ก็หายางขนาดไซส์ S นี่ยางไซส์ S ก็จะมีขนาดบอกนะครับ ก็ช่างเปลี่ยนใส่ ก็ขนาดไซส์ M แล้วก็หน้ากากครอบใส่ไปได้เลย แค่นี้ครับ
ตัวอย่างหลังเปลี่ยนขนาดไซส์ยาง กระบอก Cupdis จาก Cupdis ไซส์ เอ็ม เอ็ม แอล เป็นไซส์ เอส เอ็ม เอ็ม ขั้นตอนในส่วนเอกสาร เอกสารจะมีสองส่วนหนึ่งใบหน้างานและสองใบส่งของชั่วคราว ขั้นตอนในส่วนขอใบหน้างานหนึ่งเขียนชื่อช่างที่เข้างานสองใส่เวลาที่เริ่มเข้างานและเวลาสิ้นสุดงาน พร้อมเขียนเวลารวมสามเมื่อเสร็จเรียบร้อยให้ทำการติ๊ก ช่องงานเสร็จสิ้นสี่ลงชื่อช่างอีกครั้ง พร้อมลงวันที่เข้างานห้าเมื่อเสร็จสิ้นงานให้ทางผู้จัดการร้านสาขานั้นปั๊มตราประทับร้านสอง ใบส่งของชั่วคราวเซ็นชื่อช่างและลงวันที่เข้างานพร้อมกับให้ผู้จัดการร้านปั๊มตราประทับตามตัวอย่าง